สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อัปเดตบ้านพี่ติ๋ม เป็นบ้านโมเดิร์นหลังใหญ่ทีเดียวนะครับหนึ่งร้อยตารางเมตร สามห้องนอนสองห้องน้ำสองห้องครัวหนึ่งห้องโถงหนึ่งเฉลียงหน้าบ้านแล้วก็มีเฉลียงหลังบ้านนะครับ เป็นโซนซักล้างนะครับ บรรยากาศด้านหน้าตอนนี้ก็ขั้นตอนก็อยู่ในช่วงเสร็จงวดแรกแล้วนะครับงวดที่หนึ่งนะครับ footing ตอหม้อคานเสาพื้นนะครับ เสร็จหมดแล้ว ตอนนี้เสาก็กำลังบ่มน้ำอยู่นะครับ บ่มน้ำให้มันแข็งแรงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บ่มน้ำด้วยแผ่นพลาสติกนะครับ มาดูบรรยากาศด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็ เป็นห้องนอนนะครับ ตรงนี้คือห้องนอนนะครับ ส่วนซ้ายมือที่เป็นพื้นต่ำกว่าตัวบ้านก็จะเป็นเฉลียงระเบียงด้านหน้านะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นตัวบ้านเป็นห้องโถงนะครับ เสาก็หุ้มด้วยแผ่นพลาสติกนะครับ บรรยากาศตัวบ้านภายในนะครับ ขึ้นมาตรงเฉลียงแล้วนะครับ มีขยักตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นประตูเข้าห้องโถงนะครับ ซ้ายขวาเป็นห้องนอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องครัว ฝรั่งนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นห้องนอนนะครับ ตรงนี้เป็น โซนซักล้างนะครับ โซนซักล้างหลังบ้านนะครับ มีห้องน้ำอยู่หลังสุดด้วยนะครับ แล้วก็ตรงห้องน้ำตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นท่อ พี วี ซี สี่นิ้วสีฟ้านะครับ บรรยากาศมองจากด้านหลังตัวบ้านนะครับ บ้านใหญ่ทีเดียวนะครับ หนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับ สิบคูณสิบนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างนะครับ ต่ำกว่าครัวไทยนะครับ สูงจากพื้นประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ มามองอีกมุมหนึ่งนะครับ ของหลังบ้านนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ฝากหลังนี้ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยตารางเมตร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ